หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน แผนสังหาร KGB ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 1 บรรยากาศในบาร์บลูเบิร์ดค่ำวันนั้นคึกคักไปด้วย GI ดนตรีลาวแบนด์ที่ดีกว่าวงห้ามหาจ้างเลิกนิดเดียวพยายามแผดเสียงร้องให้ดังเข้าไว้ จังหวะเพลงสำหรับสนองตัณหานักท่องราตรีต่างชาติจะมีแต่จังหวะโซลล็อกกับสโลซบซึ่งน่าจะเรียกว่าสโลซุกซะมากกว่า ไม่มีเหตุผลอื่นใดว่าทำไมจึงมีเพียงแค่จังหวะเหล่านี้นอกจากความพอใจของลูกค้าให้สังเกตหรือวัดจากความแน่นของฟลอร์เต้นรำนั่นแหละเป็นเกณฑ์ GI ระหว่างพักรบมีแต่ความหิวความหื่นกระหายทุกคนจะดื่มกินให้สะสมกับความหิวและเสพกามให้สะใจกับความหงี่ สาวลาวสารพัดเผ่าจากจำนวน 68 เผ่าในชาติผู้กระหายดอลลาร์มากกว่ารสนิยมต่อคนต่างชาติต่างภาษายินยอมทุกท่าทุกอย่างถ้าร่างนั้นสามารถผันเงินจากกระเป๋าคนอื่นเข้าสู่กระเป๋าตัวเองได้ จะชื่นชอบหรือฝืนทนก็สุดแท้เมื่อท้องกระเพาะของคนต้องร้องจอกจอกเรียกหาอาหารเอาไปเจือจานเงินจึงสำคัญกว่าอื่นใดแม้แต่ศักดิ์ศรีขนบธรรมเนียมประเพณีหรือสิ่งที่ผู้หญิงควรหวงแหน สังคมกำหนดกฎเกณฑ์ขีดวงล้อมให้คนอยู่แล้วก็สังคมนั่นแหละเป็นต้นเหตุให้คนต้องดิ้นรนแหกวงล้อมนั้นออกมา คนแหกออกมาได้เท่านั้นจึงจะอยู่ได้ในสังคมแต่คนที่ไม่สามารถแหกออกมาได้จะอยู่ไม่ได้แปลกแต่จริง จ่าดาวเหนือไอ้เล็กไอ้ชาตินั่งจับเจ้าอยู่ในซอกมุมลึกสุดของบาร์ในขณะเดียวกันจ่ายุทธพงศ์ไอ้นิดไอ้เปียกอยู่อีกมุมหนึ่งตรงกันข้าม ทั้งสองมุมเป็นจุดที่สามารถกวาดสายตาดูความเคลื่อนไหวทุกอย่างในบาร์ได้อย่างทั่วถึง สองโต๊ะนี้มาไม่พร้อมกันไม่นั่งด้วยกันไม่มองกันตรงๆไม่ทักทายไม่สอบถามถึงกัน นี่เป็นแผนอย่างหนึ่งเพื่อพรางว่าพวกเขาไม่ใช่พวกเดียวกัน สายตาจ้องมอง GI นิโกรที่ตัวสูงใหญ่ราวกับยักษ์กำลังตะกองกอดกับสาวยางเฟยมงอินเตอร์รสนิยมอเมริกันผิวสี หล่อนคงชอบหลายอย่างของความเป็นนิโกรสังเกตจากจริตการยามถูกมือตะโปมปบลงไปบนแก้มกลแล้วละเลื่อยจนถึงหน้าอกหน้าใจนั้นสาวยางเฟยคงจะประทับใจหรือสะใจจอร์จเป็นแน่เห็นแอนตัวแอนเอวตอบสนองอย่างชื่นชอบจะว่าเป็นอาการทางธรรมชาติหรือฤทธิ์ดอลลาร์มันบังคับให้แอนสู้มือก็ไม่รู้ จ้องมองอยู่นานกระทั่งสาวขันทองนักร้องเสน่ห์แรงเซ็กซี่ที่สุดของบาร์บูเบิร์ดซึ่งนางเกาะเอวเอาฟองน้ำนุ่มใหญ่ในเสื้อเบียดสีอยู่กับแขนต้องร้องทัก ไอ้ดาวสนใจสาวโม้งเหรอคะขันทองจะเรียกให้สักคนเอาไหม เรียกสั้นๆว่าไอ้ดาวหรือพี่ดาวแทนการเรียกดาวเหนือเมื่อมีความคุ้นเคยกันพอหางเสียงติดจะหึงนิดๆตามประสาสาวเมื่อชายคนรักปันจินตนาการไปให้หญิงอื่น จ่าดาวเหนือหัวเราะฮือๆตามแบบฉบับแล้วเอียงหน้าเข้าแนบแก้มสาวด้วยความรู้สึกว่าอยากจะทำอย่างนั้นสาวเจ้าก็ใช่จะเอนหน้าหนีตรงกันข้ามกับแอนสู้อย่างเฟยเสียอีกนักล่ารับจ้างที่ชอบเกมฆ่าพอๆกับเกมรักหมุนใบหน้าให้จมูกวาดเฉียดแก้มหอมจนถึงใบหูแล้วตอบด้วยเสียงทุ้มชวนเคลิ้ม ถ้าหามาให้พี่อ้ายอีกคนแล้วสาวขันทองจะไปอยู่ที่ไหนละจ๊ะ อยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าอ้ายดาวสั่ง คิดอยู่ตะหงิดตะหงิดเหมือนกันว่าในสมรภูมิรบนั้นมีแต่เรื่องต้องสั่งสั่งแล้วก็สั่งมาถึงสมรภูมิรักยังจะมีให้สั่งอีกหรือนี่สาวขันทองคงไม่รู้แล้วก็ยังไม่เคยจึงไม่ระแวงว่าคนที่ตนรักนั้นจะกล้าหาญขนาดสั่งอะไรอะไรนอกเหนือไปจากสิ่งปกติตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติได้ ฝ่ายชายกระแสร่างให้สะโพกแนบชิดสนิทยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันกับฝ่ายหญิงขยับเนื้อตัวด้วยโดยว่าชิดแนบสนิทเพียงสะโพกหรือจะอิ่มเอมเท่าสนิทแนบทั้งร่างได้ไม่มีการเลื่อนกายหนีไม่มีการสงวนทีท่าในเมื่อทั้งสองคนตั้งพร้อมและพึงใจจะให้มันชิดอย่างนั้นหรือจะมากกว่านั้นก็ยังได้ดูได้จากกิริยาของสาวเจ้าที่พยายามรัดร่างชายในวงแขนให้กระชับยิ่งขึ้นตามอารมณ์ต้องการ จ่าดาวเหนือคลอเคลียซุกซนอยู่แถวซอกหูซอกคอสร้างความรันจวนปั่นป่วนแก่สาวเจ้าจนว้าวุ่นไปหมดคิดอยู่เสมอว่าจะเริ่มแผนของตนเมื่อไหร่ดี เอาไหมคะไอ้ดาวขันทองจะหามาให้ คราวนี้ต้องเลื่อนใบหน้าห่างออกมาเพื่อดูให้แน่ใจว่านี่เป็นการประชดหรือจริงใจกันแน่จำต้องพิสูจน์ให้แน่ชัดเสียก่อนเพราะมารยาหญิงนั้นโบราณว่าร้อยเล่มเกวียนบรรทุกไม่หมดแต่ปัจจุบันต้องเปลี่ยนเป็นตู้รถไฟจึงจะพอ มองหน้าสาวเจ้าแล้วเห็นยิ้มยิ้มจึงเชื่อว่าในยิ้มนั้นไม่มีอะไร ขันทองยังไม่ได้บอกพี่อ้ายเลยว่าถ้าหาสาวอื่นมาให้พี่อ้ายแล้วตัวขันทองจะไปอยู่ที่ไหนห้ามบอกนะว่าไม่อยู่ด้วยเพราะพี่อ้ายก็ยังขาดขันทองไม่ได้อยู่ดี ยังไม่ยอมเผยความในใจยังหมดเปลือกคงสงวนทีท่าไว้อีกนิดหน่อยเพื่อศึกษาใจสาวว่าจะยินยอมหรือไม่ออกแรงล้างร่างอวบอั่นให้กระชับแนบเข้ามาอีกแถมด้วยริมฝีปากอันอ่อนนุ่มร้อนแรงด้วยไฟสวาทสุกใสซอกหูใบหน้ายังรุนแรงเพื่อสื่อความในใจให้รู้ว่าตนเองชอบสิ่งที่เกินพอดีอย่างนี้นี่แหละ เหลือบสายตามองโซฟาฝั่งตรงข้ามเห็นลำไรลำไรว่าไอ้ชาติกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเล่นฟองน้ำในอกเสื้อสาวอยู่อย่างเมามันไอ้เล็กก็ใช่ย่อยซะเมื่อไหร่ทำอีท่าไหนไม่รู้หรือโซฟาจะแคบเกินไปสาวคู่ขาจึงต้องระเห็จขึ้นมานั่งอยู่บนตัก ไอ้เล็กนั้นมันไม่เหนื่อยหรอกยิ่งหนักมันยิ่งชอบเพราะนี่คือความทุกข์แบบสบายๆนักร้องสาวขันทองที่จ่าดาวเหนือเรียกเสมอว่า Big Milk Big Bottom ขยับฟองน้ำในอกเสื้ออีกครั้งให้กระชับเบียดต้นแขนยิ่งขึ้นเหมือนจะกระตุ้นเตือนเรื่องสำคัญที่ค้างคำตอบอยู่ ขันทองบอกแล้วไงว่าจะให้ขันทองไปอยู่ที่ไหนก็ได้ขันทองไม่ว่าอะไรหรอกจ้ะ งั้นพี่ไอ้จะให้ขันทองนอนดูอยู่ข้างเตียงได้ไหมทำได้ไหม นักรบในคราบของนักรักลุกคาดทันทีเมื่อมั่นใจว่าสาวเจ้ารู้สึกอย่างไรพลันใบหน้าจมูกพร้อมริมฝีปากอุ่นๆละจากซอกหูเข้ายึดหัวหาดตรงหน้า ปากชายประกบปากสาวลิ้นไวปานงูฉกทะลวงลึกจนสุดความยาวมือขวากดท้ายทอยสาวช่วยดันให้ใบหน้าทั้งสองชนกันแรงยิ่งขึ้นมือซ้ายเหมือนเสือปืนไวปาดจากเต้าฟองน้ำเลยไปยังของสงวนกลางวางขาทันทีเริ่มแรกจากนอกผ้าแล้วนึกขึ้นมาได้ว่าสาวเจ้าใช้กระโปรงที่มีความยาวไม่ถึงคืบก็เลยหันไปสนใจของแท้กะว่าจะใช้เวลาเพื่อการนี้แค่ประเดี๋ยวประดาวพอรู้สึกอายๆเขินๆเด็กเสิร์ฟอยู่เหมือนกันไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้เลยบ่อยครั้งเหลือเกินที่มันแกล้งฉายไฟให้วูบวาบเล่นรู้แล้วว่ามันก็อยากดูขาอ่อนนักร้องเหมือนกัน จะขอริมฝีปากคืนจากสาวเจ้าแต่สาวเจ้าไม่ยอมกลับออกแรงรั้งใบหน้าคู่พันตูไว้อย่างเหนียวแน่นนี่คืออารมณ์เสน่หาแม้แต่ช้างก็ไม่มีพลังจะรั้งฉุดได้ตายเป็นตายสิเอา ไอ้ดาว เสียงเครือสั่นเมื่อใบหน้าละลงมาซบเข้าบนแผ่นอกความรู้สึกจากมือขวาขณะโอบเอวนั้นกำลังบอกว่าร่างสาวขันทองมีอาการสั่นเทิมเกลือกกลิ้งแผ่นแก้มกับแผงอกยังมีความสุขและแสนรันจวนไม่มีทีท่าว่านี่คือจริตจากการแม้แต่น้อย ความประทับใจยามให้แก่ศัตรูคือความเหี้ยมและความโหดฉันใดความซาบซึ้งตราตรึงที่เคยให้แก่สาวขันทองก็คือรสรักจนเกินอิ่มฉันนั้น จ่าดาวเหนือบรรจงใช้มือเชยคางน้อยๆนั้นขึ้นอีกครั้งแม้แสงไฟในบาร์จะสลัวเพียงใดแต่ธรรมชาติแห่งเพศสัมพันธ์กลับมีแต่ความสว่างโชติช่วงตอนนั้นเห็นอย่างถนัดถนีเลยว่าดวงตาปลือเยิ้มจมูกเชิดริมฝีปากเพเยอลมหายใจละลวยรินร่างทางล่างทิ้งน้ำหนักลงสู่วงแขนเหมือนสิ้นเรี่ยวแรงจะทรงกาย ชั่วพริบตาที่เชยคางออกมานั้นเหมือนสาวผู้รอรับรสแห่งมนต์ดำกฤษณาจะรวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายของชีวิตรั้งใบหน้าของชายเข้าประกบใบหน้าตัวเองจนฝ่ายถูกหลังตั้งตัวไม่ทันต้องปล่อยเลยตามเลยเมื่อเกมนี้สาวขันทองเป็นฝ่ายเสนออีกฝ่ายจึงต้องสนองคราวนี้นานกว่าครั้งก่อนเพราะสาวเจ้าต้องการเป็นคนคุมเกมเองขนาดในบาร์ภายใต้สายตาผู้คนสาวเจ้ายังร้อนแรงและหนักหน่วงถึงป่านนี้หากว่าเป็นในห้องหับระโหฐานอีกฝ่ายมิมอดไม่เป็นจุนหรอกหรือเกมนี้กับคู่พันตูคนนี้จ่าดาวเหนือรู้ดีจึงพร้อมยินดีและชอบด้วยเรื่องเก่ายังเล่าไม่จบสาวคันทองละรถจูบแล้วหันไปมองสาวมงยางเฟยอีกครั้งเพื่อทบทวนเหตุการณ์เก่า ไอ้ดาวบอกว่าจะให้ขันทองนอนดูอยู่ข้างเตียงขันทองไม่เข้าใจนอนดูยังไงบอกหน่อยสิ ยิ้มอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกับยิ้มยามค่าปรากฏขึ้นตรงมุมปากแววตาที่วาวโรดก็วาวต่างกันเสียงที่เปล่งออกมาแบบเคียดแค้นกลับกลายเป็นทุ้มนุ่มชวนฝันยามได้ยินมือไม้อ่อนระทวยพลิ้วดังใบสนยามจับต้องกายสาวดูต่างกับสัมผัสศัตรูเป็นไหนๆสาวขันทองคงไม่รู้จริงๆว่านักล่ารับจ้างอย่างจ่าดาวเหนือนั้นนอกจากลีลาการเล่นเกมสังหารชนิดไม่มีใครเหมือนแล้วเกมรักยังแสนสุดพิสดารและลึกล้ำอีกด้วย จ้องเป่งลงไปในดวงตาค้นหาความรู้สึกภายในที่แท้จริงก่อนแล้วจึงตอบ ก็นั่งดูพี่อ้ายทำอะไรอะไรอย่างที่ทำกับขันทองไงเล่า สัญชาตญาณสาวรู้และเข้าใจได้ทันทียิ่งคนเคยผ่านประสบการณ์ซึ่งกันและกันมาก่อนด้วยแล้วย่อมเห็นภาพอย่างปรุโปร่ง ในความมืดนั้นไม่มีใครเห็นเลือดฉีดแรงคืนแก้มจนร้อนผะเผาหญิงสาวแก้เขินด้วยการกอดให้แรงขึ้นอีกจนฝ่ายชายต้องกอดตอบเพื่ออย่างท่าทีในใจว่าจะเอออวยด้วยหรือไม่แบบนี้ต้องย้ำอีกครั้งถ้าจะเอาจริงๆ ถ้านั่งดูไม่ได้ก็นอนดูแล้วกัน ไอ้ดาวไม่อายเหรอพี่อ้ายไม่อายหรอกจ้ะพี่อ้ายชอบตื่นเต้นสนุกดีมีความสุขเหมือนกินข้าวเต็มอิ่มนั่นแหละ เหมือนสาวเจ้าจะรู้ว่านี่คือความต้องการอย่างแท้จริงของคนที่ตนรักแม้ไม่เคยแต่ก็มั่นใจว่ามันคงไม่แปลกธรรมชาติหรือปกติวิสัยนักไม่น่าจะรับหรือทำไม่ได้นี่นาเงยหน้าขึ้นสบตาชายคนที่หลงไหลด้วยดวงตาอันฉ่ำหวาน ผู้หญิงสองคนขันทองกลัวไอ้ดาวเหนื่อยแล้วจะไม่ไหวนะ รู้แล้วว่าคำตอบนี้คือโอเคซิกาเลตจ่าดาวเหนือลุกหนักทันที ขันทองรักพี่อ้ายความสุขของพี่อ้ายขันทองหาให้พี่อ้ายได้ไหมทำไมจะไม่ได้ล่ะจ๊ะแม้แต่ชีวิตขันทองยังให้พี่อ้ายได้เลยงั้นคืนนี้ขันทองต้องหาเผื่อพี่อ้ายอีกคนหนึ่งนะพี่อ้ายอยากกินข้าวทีละ2 จานนะงั้นเดี๋ยวขันทองจะชวนบัวทองไปด้วยเพื่อนกันหรือเปล่าเพื่อนกันจ้ะเราอยู่บ้านเดียวกันแล้วเราก็มาจากหลวงพระบางเหมือนกันด้วยที่นั่นบ้านเราก็อยู่ใกล้กันเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว สาวขันทองพยายามสาธยายถึงเพื่อนว่าไม่น่าต้องห่วงที่เขาจะไม่ยอมแต่กระนั้นยามพูดใจก็ยังอดคิดถึงภาพเหตุการณ์ชายหนึ่งหญิงสองไม่ได้มันคงไม่ต่างไปจากในหนัง X ถึงทางบาร์เคยเอามาฉายปลุกใจลูกค้าหรอก ขันทองไม่เคยแบบนี้มาก่อนเลยกลัวจะให้ความสุขไอ้ดาวไม่ได้นะสิเดี๋ยวพี่อ้ายสอนขันทองจนเก่งเองเคยสอนยังไงเดี๋ยวพี่อ้ายก็ทำแบบนั้นแหละ ถึงคราวยามสาวสวยสุดจะขวยเขินเมื่อถูกทบทวนเรื่องพันอย่างนี้ต่อหน้าต่อตามือน้อยๆหยิกเบาๆบนต้นแขนเราซุกหน้าตามลงไปเหมือนจะหลบให้พ้นสายตา เด็กสาวหลวงพระบางซึ่งใครๆมักกล่าวว่าสวยไม่แพ้สาวเชียงใหม่ของไทยมุ่งหน้ามาสู่เวียงจันทน์เมืองหลวงเพื่อกอบโกยดอลลาร์ส่งไปให้ครอบครัวที่ยากแค้นสาวเจ้าเพียงอายุย่าง15 ปีสาวลาวนั้นถือว่าเป็นสาวใหญ่แล้วความที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจมาตั้งแต่เด็กแถมด้วยพรสวรรค์ฟ้าประทานมาให้ สาวคันทองตัดสินใจสมัครเป็นนักร้องขายเสียงทันทีณบาร์แห่งนี้ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยกระทั่งหอยเท่าฝาตีนผิวพรรณสาวยังไม่เคยต้องมือชายแต่แล้วเหมือนจะเป็นพรหมลิขิตให้คืนแรกของการโชว์ตัวต้องตกเป็นเป้าสายตาของจ่าดาวเหนือเข้าและด้วยสายตาของนักท่องราตรีอย่างนักล่ารับจ้างมองปราดเดียวก็รู้ว่านักร้องคนนี้ยังไม่มีคราบสนิมคนกลางคืนจับแม้แต่น้อยกลิ่นคาวยังไม่มีหลายอย่างดูไร้เดียงสาอย่างนี้นี่แหละที่จ่าดาวเหนืออยากได้เป็นศิษย์เอกแห่งสำนักซึ่งปรมาจารย์อย่างเขาอยากจะสอนสั่งประสิทธิ์ประสาทวิชากามกรีธาให้ว่าแล้วก็เริ่มแผนด้วยการใช้ดอลลาร์เป็นเครื่องย่นเวลาไม่ต้องตามเฝ้าตามจีบตามตื้อให้เสียอารมณ์คืนนั้นจ่ายทันทีสดๆ 5,000 ดอลลาร์ซึ่ง1ดอลลาร์เท่ากับ550กีบในสมัยนั้น ทันทีเมื่อเงินถึงทุกอย่างก็พร้อมก่อนจะมาก็เตรียมรับเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรอะไรมันจึงง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยถึงจะเป็นกล้วยดิบก็ยังง่ายกว่าอยู่นั่นแหละ จากวันนั้นถึงวันนี้วันแห่งชัยชนะนักล่ารับจ้างผู้ไม่อิ่มเอมในเกมสังหารย่อมไม่เพียงพอในรสรักด้วยถึงเวลาแล้วที่หลายๆอย่างมันควรจะได้รับการปรุงแต่งให้เพิ่มรสชาติและนี่คือชูรสอีกขนาดหนึ่งสำหรับนำมาปรุงเปลี่ยนเกม